สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิ Heavy Duty HD Jet Flow คู่แคปกล่องฟ้าบรรเทาไข้
สวัสดีครับ 16:19 นาทีแล้วเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับในที่สุดการซื้อกิจการของ CP7-Eleven กับแมคโครก็กลายเป็นธุรกรรมครั้งประวัติศาสตร์ของทั้งประเทศไทยและในเอเชียด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก่อนอื่นตรวจสอบกับภาวะหุ้นไทยกันก่อนนะครับตลาดหุ้นไทยยังคงทำการตามปกติครับและอีกประมาณ 11 นาทีตลาดหุ้นไทยก็จะปิดทำการแล้วนะครับแต่ว่ามีหุ้นอยู่ 2 บริษัทที่วันนี้ต้องขึ้นเครื่องหมาย SP ห้ามการซื้อขายซึ่งก็คือหุ้น CPALL เจ้าของ 7-Eleven และหุ้นของบริษัทสยามแมคโครนะครับล่าสุดนั้นลงไป 6 จุดแล้วก็อยู่ที่ 1,552 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 44,000 กว่าล้านครับห้าอันดับแรกของหุ้นที่มีการซื้อขายและมีการปรับฐานลงมานะครับปรากฏว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มธนาคารซึ่งก็มีการแจกเครื่องหมาย XD ในบางตัวรวมถึงหุ้นในกลุ่มค้าปลีกที่กำลังจ่ายเงินปันผลในช่วงนี้ด้วยนะครับธนาคารกรุงไทยอันดับที่ 1 ตกบาท 30 อยู่ที่ราคา 24 บาท 20 สตางค์ครับในขณะที่ราคาทองคำนั้นปรากฏว่าจนถึงวินาทีนี้สุทธิแล้วลงไปประมาณบาทละ 100 นะครับซึ่งก็ถือว่าการซื้อขายก็ค่อนข้างจะผันผวนเหมือนกันตลอดทั้งวันนี้ครับล่าสุดทองคำแท่งที่ 19,350 บาทและทองรูปพรรณ 19,750 บาทส่วนสัญญาณเงินบาทนั้นก็ถือว่าอ่อนค่าลงเช่นกันครับมาถึงกิจการของการควบรวมและซื้อกิจการครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยโดยบริษัท CPALL นะครับหลังจากที่ผมได้รายงานไปตอนเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าในที่สุดการซื้อกิจการ CPALL ของสยามแมคโครจะประสบความสำเร็จแล้วก็แถลงข่าวในช่วงบ่าย 2 ซึ่งคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ท่านผู้นี้นี่นะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ CPALL แล้วก็เป็นผู้บริหาร 7-Eleven บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการของบริษัท CPALL นี่นะครับตกลงซื้อหุ้นบริษัทสยามแมคโครในราคาหุ้นละ787 บาททั้งหมด 64% ใช้เงินซื้อกิจการ 188,880 ล้านบาทเลข 84 ตัวเลยนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจหลายคนก็พูดติดตลกว่าวันนี้เป็นการประกาศซื้อกิจการในวันที่ 24 เดือน 3 56 หรือ 23456 เปรียบเสมือนกับเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญเช่นกันนะครับนอกจากนี้ราคาที่ซื้อกิจการครั้งนี้เนี่ย787 บาทถ้าเทียบกับราคาหุ้นก่อนที่จะประกาศห้ามซื้อขายเนี่ยนะครับหุ้นแมคโครอยู่ที่ราคา 682 บาทเท่ากับบริษัท CPALL ให้ค่าพรีเมียมหรือราคาสูงขึ้นถึง 15% ด้วยครับโดยให้เหตุผลว่าการที่ CPALL เจ้าของ 7-Eleven ไปซื้อกิจการแมคโครก็เพื่อรองรับกับการเจาะตลาดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC เนื่องจากว่าท่านผู้ชมครับบริษัทที่เป็นบริษัทแม่ของสยามแมคโครเนี่ยนะครับดูแลกิจการของแมคโครทั้งหมดในภูมิภาคของอาเซียนมีสาขาแมคโครอยู่ในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์ในมาเลเซียบางส่วนของสิงคโปร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือว่าติดการทำธุรกิจที่เรียกกันว่า license ซึ่งไม่สามารถขยายห้างสะดวกซื้อ 7-Eleven นอกเหนือจากประเทศไทยได้ครับสำหรับการซื้อกิจการในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสองบริษัทนี้เนี่ยนะครับซึ่งก็คือ SHV ซึ่งเป็นบริษัทแม่รวมกับกลุ่ม CP นั้นมีความสนิทชิดเชื้อกันมาก่อนหน้านี้แล้วธุรกิจของแมคโครเนี่ยนะครับตั้งขึ้นในปี 2531 6 ปีให้หลังก็เอาหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นแมคโครตั้งอยู่ในประเทศไทยมาทั้งหมด 25 ปีข้อมูลเว็บไซต์ล่าสุดปรากฏว่ามีทั้งหมด 48 สาขาทั่วไทยนะครับสำหรับการซื้อกิจการครั้งนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคุณธนินท์ เจียรวนนท์ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม CP นั้นเป็นผู้ตัดสินใจส่วนหนึ่งด้วยในการผลักดันให้ 7-Eleven เข้าซื้อกิจการของแมคโครเพราะฉะนั้นการใช้เงินถึง 188,880 ล้านบาทซื้อในครั้งนี้ทำให้เกิดสถิติดังนี้ครับกลายเป็นการซื้อกิจการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการเป็นการซื้อกิจการที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียคุณธนินท์ เจียรวนนท์เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็ใช้เงินถึง 282,000 ล้านบาทเข้าซื้อประกันชีวิตที่มีขนาดใหญ่อันดับ 2 ของจีนถือว่าผิงอันและครั้งนี้ก็ใช้เงินอีก 899,000 ล้านบาทซื้อกิจการของทางด้านสยามแมคโครเพราะฉะนั้นจุดนี้จึงเป็นเรื่องที่ปัจจัยหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าซึ่งทำให้การซื้อกิจการนั้นมีค่อนข้างจะมากครับและนายกรัฐมนตรีก็ห่วงว่าเงินบาทจะหลุดไปถึง 21 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกว่าสั่งการให้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจและภาคการส่งออกไปดูแลเรื่องค่าเงินบาทนะครับเนื่องจากว่าจะต้องมีการประสานด้านนโยบายการเงินการคลังนายกรัฐมนตรียอมรับนะครับว่าห่วงเงินบาทนั้นจะขึ้นไปแตะ 27 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเป็นผู้พิจารณาส่วนของรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการดูแลนโยบายการคลังผ่านทางด้านของกระทรวงการคลังครับในขณะที่เงินบาทที่เป็นปัญหาจนถึงนาทีนี้ 7% แข็งที่สุดในเอเชียแต่ภาคการส่งออกบ้านเราเดือนมีนาคมก็กลับมาขยายตัวเบาบางเพียง 4.5% และวันนี้คุณวัชรีวิมุกตายนปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับได้แถลงภาพรวมการส่งออกในเดือนมีนาคมปรากฏว่าเพิ่มขึ้น 4.5% เมื่อเทียบกับมีนาคมในปีที่แล้วด้วยมูลค่า 27,669 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นรวม 3 เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนา 3 เดือนแรกภาคการส่งออกของบ้านเราขยายตัว 4.2% ครับและถ้าดูจากเป้าของการทำส่งออกในปีนี้ที่ 8-9% นั่นหมายความว่าจะต้องทำการส่งออกบ้านเราให้ได้ 7.7 ล้านล้านบาทนะครับอย่างไรก็ตามปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ยอมรับนะครับว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็จะมีผลกระทบตั้งแต่เดือนนี้และอาจจะทำให้การส่งออกประเทศไทยติดลบในไตรมาสที่ 2 ซึ่งวันที่ 26 เมษายนก็ต้องรอดูความชัดเจนเกี่ยวกับ ผลกระทบค่าเงินบาทของภาคเอกชนเพราะจะมีการประชุมร่วมกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์และทางด้านของคณะกรรมการกกร.ด้วยนะครับในขณะที่นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ก็ส่งสัญญาณไปที่แบงก์ชาติว่าควรจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยครับภานุพงศ์นิธิประภาคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับบอกว่าเศรษฐกิจ3เดือนแรกของบ้านเรานะครับพบว่าได้รับผลกระทบจากที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวส่งออกก็หดตัวมากกว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มองกันก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยควรเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนัดพิเศษครับเพื่อพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้ลงมาเหลือ 2.5% ก็คือลดอีกประมาณสลึงหนึ่งครับเพราะว่าหากรอการประชุมแบงก์ชาติตามวาระ 29 พฤษภาคมจะถือว่าเป็นการประชุมที่ล่าช้าจนเกินไปนะครับ สัญญาณฟองสบู่ในประเทศไทยยังไม่มีสัญญาณที่ถือว่าเกิดฟองสบู่จากมุมมองของบสก.นะครับโดยทางด้านนายกฤษเสสเวชกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์หรือว่าบสก.นะครับได้เปิดเผยว่าในขณะนี้ไม่เห็นสัญญาณฟองสบู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์เพราะยอดการโอนที่อยู่อาศัยก็สูงใกล้เคียงกับยอดสร้างบ้านใหม่แนวโน้มหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ของตลาดก็อยู่ที่ระดับต่ำกว่าที่ 2% อีกทั้งธนาคารพาณิชย์ก็พิจารณาสินเชื่ออย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นก็ในมุมมองบสก.ก็ยืนยันว่ายังไม่มีภาวะฟองสบู่เกิดขึ้นนั่นเองครับและทั้งหมดนี้คือจอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเจนนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาติดตามเรื่องเด่นเจนนี้กันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ